โอเคครับทุกคนสวัสดีครับผมโอ๊ตนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมารีวิวเซตเล็กๆน้อยๆนะทุกคนก็เป็นเซตใหม่วันแม่ครับจัสมินนะครับก็ วันนี้ได้สี่ส่วนมารีวิวนะครับทุกคนสามส่วนหลังผมหาไม่ได้จริงๆนะ ก็ status ชุดก็ประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างที่ใช้ได้เลยนะใช้ ลงดันนะครับ เสื้อกางเกงมีสองคีนะทุกคน cri rate สี่ cri dem หกนะครับ เท่ากันเลยนะสเปรย์สองร้อยเอ้ยสเปรย์ร้อยหกสิบขออภัยทุกคน สเปรย์ hit status เดียวกันเลย นะครับส่วนทรงผมก็สองคีเหมือนกันนะครับ cri rate แปด cri damage สิบสอง ค่อนข้างดีเลยนะครับอันเนี้ย น่าจะแทนที่ ช้างได้เลยมั้งนี่ ถึงว่าช้างราคาตกนะทุกคนเดี๋ยวขอเอาช้างมาเทียบให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค ให้ทุกคนช้าง ช้างมีคีเดียวเองนะครับ แล้วก็คี damage สิบสองเอง อันนี้ผม retouch แล้วนะ นี่ผม retouch ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ส่วนอันนี้มีตั้งสองคี อ่า ขอไปกดผิด อันนี้มีสองคี cri rate แปด cri damage สิบสองเท่าช้างเลยนะครับผมถึงว่าทำไมช้างมันราคาตกนะทุกคน เออ เนี่ยส่วนสเปรย์อะไรนี่ไอ้สเปรย์แท็กคีแท็กนี่ก็เท่าเท่าช้างเลยนะ แต่ของผมแต่ของผมมัน retouch มาไงมันเลยร้อยเก้าสิบร้อยแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใบหน้านะครับก็ อืม เทียบกับหน้าร้องไห้ไหวเปล่าวะ มันจะชนะหน้าร้องไห้นะทุกคนแต่จะขอจะเดินอีกรอบผมไม่เตรียมพร้อมเองขอโทษนะทุกคน ผมลืมไป อ่ะโอเค อันนี้นะครับ status หน้าร้อยแปดสิบหมดทุกอันนะครับสองคินะครับคิแปดคิ dem สิบสองเหมือนทรงผมเลยนะอ่ะดูนี่ อืม หน้าร้องไห้ก็พอๆกันน่าจะเท่าๆกันด้วยแต่เวลน้อยกว่านะทุกคนดีกว่านะครับใส่สามส่วนมี all attack ร้อยห้าสิบด้วย มี cri rate อีก ห้าจุดห้า นะครับ อืม อืมเพราะว่าหน้าจัสมินดีกว่า หน้านี้นะครับหน้าร้องไห้จัสมินดีกว่าทรงผมจัสมินดีกว่าผมช้าง เสื้อนี่ก็ใช้ได้นะ ดีกว่าวันแม่นะครับ <laughs> ผมว่าถึงมันจะ cri rate น้อยก็เถอะแต่ว่าเรามันมันชดเชยด้วยไอ้สองอันนี้ละยังไง cri rate ก็เกินร้อยนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะทุกคนดูดิ โดยเฉพาะเสื้อนะผมชอบมากเลยแต่กางเกงผมว่า มันมันไม่สวยนิดนึงตรงเนี่ยตรงสายเนี่ยกางเกงอ่ะผมว่านะ เนี่ย อืมก็ของความชอบส่วนตัวนะทรงผมก็สวยหน้าก็สวย ใครที่ไม่ชอบ status ก็ทับโคนได้ผมว่าสวยอยู่ ส่วนอันนี้เป็นสามส่วนหลัง ใหม่นะครับ มอมเดย์ก็สามส่วนออยแท็กร้อยยี่สิบคี damage สิบห้า status ก็คล้ายๆผีเสื้อนะทุกคน คล้ายๆสามหลังผีเสื้อเลย แต่เหมือนผีเสื้อจะดีกว่านิดนึงไหม ใช่ผีเสื้อดีกว่า ผีเสื้อคีสิบคีเมสิบสาม อันนี้คีเจ็ดคีเมสิบนะ ส่วนผีเสื้อ status ร้อยแปดห้าที่อันนี้มันร้อยเจ็ดห้าเองนะทุกคนก็พอพอไปวัดไปวาได้นะ พอก็น่าจะดีกว่าเจนนโบหรืออะไรประมาณนี้ เนาะ ก็วันนี้ก็สั้นๆครับทุกคนเป็น เซตมาใหม่แฟชั่นนะมามาให้ดูกันนะครับ ว่าสวยขนาดไหนเนาะ ก็ขออภัยที่เดือนนี้ผมลงคลิปช้าอะไรช้าไปหมดนะครับ ไม่ว่างเลยจริงว่าเดินทางเพราะผมต้องเตรียมตัวที่จะต้องเข้าเข้าฝึก เข้าฝึกโรงเรียนตำรวจนะครับทุกคนก็ขออภัยด้วยเดือนนี้ไม่ว่างจริงๆเพราะเดือนหน้าเขาจะประกาศผลแล้วนะครับ ผมก็ต้อง เตรียมนู่นเตรียมนี่เอกสารเอกสารอีกนะครับ ไป ไป ศูนย์ราชการไปนู่นไปนี่นะก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่เดือนนี้อาจจะไม่มีคลิปเลยหรือไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับ ดูรีวิวผมห้าเก้าเลย ก็ อย่างน้อยก็ได้มารีวิวนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ